สวัสดีค่ะ ออมโตออโต้คาร์ค่ะ
สวัสดีครับผมบอยโตโต้คาร์ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันในช่วง
รถเข้าใหม่ครับผม
รถเข้าใหม่ค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่ใหญ่คันนี้เลยค่ะ กับ Toyota Alphard 2.5 SC Package ค่ะ มาในปี 2016 คันนี้ค่ะ
ครับ
คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงค่ะ เปิดตัวมาที่ 3,899,000 ค่ะ วันนี้นะคะทางโตออโต้คาร์ของเราค่ะ จัดราคาก่อนเก็บงานมาให้คุณลูกค้านะคะ อยู่ที่ 1,399,000 ค่ะ แล้วจุดประสงค์ของการทำคลิปรถเข้าใหม่ของเราคืออะไรคะพี่บอย
โอ้โหนี่เลยครับอยากให้ลูกค้าของเราเนี่ยนะครับลูกค้าของโตโต้คาร์ได้เห็นนะครับผมเนี่ยการเราซื้อรถแบบไหนมาขายกับคุณลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
เราเก็บงานยังไงบ้างนะครับผมเก็บแบบไหนระยะเวลา
ค่ะ
มากน้อยยังไงนะครับผมดูคลิปนี้จนจบแล้วจะเข้าใจทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ คือให้ดูแบบเรียวๆรถเข้ามาเลย
ใช่ใช่อันนี้เรียวๆนะครับผมนะเดี๋ยวลูกค้าดูแล้วจะสงสัยนะครับผมเก็บทำไมเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านในห้องเครื่องนะครับผมนี่เครื่องก็จะเป็นลักษณะ โล่งๆอยู่นะถือว่าทำห้องเครื่องมาไม่แออัดมากเนี่ยก็จะต้องการให้ดูพวกนี้ครับ เนี่ยตะเข็บซีลเนี่ยตรงนี้ซีลฝาวาล์วนะเนี่ยฝาสูบเกียร์อะไรพวกนี้นะครับผมเครื่องแห้งดีนะครับผมน้ำมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผมก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเจ้าของก็ดูแลรถได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ถึงจะเป็นรถปี
ค่ะพี่บอย
16 แต่ก็ใช้งานมาไม่เยอะนะอยู่แสนต้นๆเองนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะ
ค่ะ
ใครสนใจก็นะครับผมคันนี้การันตีให้เลยเดี๋ยวไล่ไปทีละจุดนะครับผมฝากระโปรงหน้านะครับผมอาร์คเดิมซีลเดิมทั้งหมดนะครับผมไม่น็อตไม่มีขยับนะครับผมไม่มีการเคาะซ่อมทำสีแต่อย่างใดนะครับผมนี่ฝากระโปรงหน้านะครับฝั่งขวานะครับผมนี่บังโคลนหน้าขวานะครับผมน็อตไม่มีขยับเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะไล่กันมาเลยนะครับผมคานทั้ง3ชิ้นนะครับผม ก็น็อตไม่มีขยับเหมือนกันนี่บังโคลนหน้าซ้ายนะครับผมเห็นไหมฮะน็อตไม่มีขยับนะครับผมนี่
ค่ะ เรียกได้ว่าเดิมๆใช่ไหมคะ
น็อตฝากระโปรงหน้าฝั่งซ้ายนี่ปั๊มตาโตโยต้ายังมีอยู่ให้
ค่ะ
ซีลเดิมนะครับผมเดิมๆทั้งหมดนะครับผมโดยรวม เครื่องยนต์ห้องเครื่องอะไรพวกนี้ถือว่าเรียบร้อยเลยนะครับผมเดี๋ยวล้างคาแคร์สปามาดูดีแน่นอนนะครับผม
ถือว่าเรียบร้อย ค่ะ ค่ะ
มาดูเรื่องการเก็บงานภายนอกโดยรอบกันนะครับผมเดี๋ยวให้กล้องได้เห็นนะจริงๆรถคันนี้นะครับผมบอกให้เลยว่า ไม่ต้องทำสีก็ได้
จริงค่ะ
ย้ำเลยเนี่ยเอาดูกันอย่างนี้เลยเนี่ยไม่ต้องทำสีก็ได้นะครับผมจริงๆชิ้นที่จะต้องทำจริงๆเก็บแค่2ชิ้น
<laughs>
กันชนหน้าฝากระโปรงแค่นั้น
ค่ะ
นอกนั้นปล่อยเดิมๆก็ได้นะครับผมนะ
ค่ะเพราะว่ายังดูสวยรอบคันจริงๆค่ะคันนี้
ใช่ นะครับแต่ด้วยว่าที่โตโต้คาร์ของเรานะครับผมต้องการทำรถมือสองให้ใกล้เคียงป้ายแดงมากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีการทำสีให้ใหม่รอบคันสำหรับคันนี้
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำเพราะอะไรนะครับผมนี่
ค่ะ
ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้กันชนหน้าฝากระโปรงหน้าเนี่ยมันมีสะเก็ดหินอยู่แล้วจุดเล็กๆนะครับผมนิดๆหน่อยๆจริงๆไม่ได้เยอะด้วยนะ
เล็กมากนะคะ ค่ะ
นี่แต้มๆขัดๆนี่ก็ใช่ก็ไม่เห็นแล้วนะครับผมฝากระโปรงกันชนหน้าเนี่ยอย่างเงี้ย
ต้องสังเกตจริงๆ
เป็นเรื่องของสะเก็ดหินจุดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งเล็กมากๆนะครับผมบางคนบอกไม่ซีเรียสผู้อยากได้สภาพนี้ก็อาจจะมีนะครับผม
ค่ะ <laughs> ค่ะพี่บอย
แต่ว่าเอาเดี๋ยวไล่ไปทีละจุดนะครับผมอย่าง บางโคนหน้าขวาเนี่ยก็จะมีจุดหนึ่งเล็กๆเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นเรื่องของสะเก็ดหินเนาะอันนี้ยางตัวนี้มาพร้อมยาง
ค่ะ
Bridgestone นะครับผมดอกหนาๆดอกเต็มๆกันเลยนะครับผมตัวนี้เนาะ นี่ใช้งานก็ได้อีกยาวๆเลยนะครับผมนี่
ค่ะ
เหมือนยางใหม่เลยนะครับผม 3-4 หมื่นโลสำหรับแม็กมีรอยนิดนึง
แม็กมีรอยนิดนึง ค่ะ
เนาะเดี๋ยวตัวนี้ทำสีแม็กให้ใหม่เลย
ทำใหม่เลย
ทั้ง 4วง
ค่ะ
ปัดแม็กทำสีให้ใหม่เลยตัวนี้ two-tone มันต้องทั้งปัดทั้งทำสีด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวทำให้เพื่อความเนียบรอยมีแค่นั้นจริงๆ
ค่ะพี่บอย ค่ะ
นะครับเอามาดูสีโดยรอบอันนี้เดี๋ยวไปกันเรื่องสีไปไวนิดนึงนะครับผมนี่ อย่างเงี้ย ขัดได้นะขัดได้อันนี้เป็น
ก็จะเป็นเล็กๆค่ะ
ขนแมวขีดข่วนนะครับผมนี่ อย่างเงี้ยสะเก็ดหินจุดเล็กๆนะครับผมเล็กมากอันนี้ประตูสไลด์เนาะ
ค่ะ
นะครับ สะโพกหลังขวานี่แทบมองไม่เห็นเลยนะครับผมนี่ จริงๆพวกนี้ก็ขัดออกด้วยนะครับผมจังหวะว่าด้วยเขาเป็นสีขาวมุกนะครับผมคันนี้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวว่า มองดีๆมันจะมีความเพี้ยนเหลื่อมล้ำกันนิดนึงของสีนะครับผมทีเนี้ยเราต้องการให้มันเนียบนะครับผมเราต้องการให้มันเนียบเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ค่ะพี่บอย
อย่างที่บอกไปนะครับผมคันนี้เราจะทำสีให้ใหม่รอบคันนะครับผม อ่ะมาดูภายในกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปดูสีโดยรอบๆคันนะครับผมภายในจริงๆคันนี้ก็เนียบมากนะครับผม
จริงค่ะ
นี่ตามที่กล้องได้เห็นเลยนะเอาไล่แต่ผ้าหลังคามาเลยเนี่ย
เบาะอะไรยังคือเหมือนใหม่นะคะ
หลังคาเพดานไล่กันมาเลยครับนะครับผมวนดูโดยรอบเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมไม่มีคราบอักขระยันอะไรต่างๆเงี้ยไม่มีนะครับผม
ค่ะ
แล้วดูเบาะแต่ละตัวนะครับผมกล้องไล่ตั้งแต่ตัวนู้นเลยเห็นไหม เนี่ยบนลงล่างไล่ลงมาเลยครับเรียบร้อยนะครับผม เห็นไหมฮะมาถึงเบาะข้างๆกันเนี่ยนะครับให้ดูเลยนะครับ
คือแทบเหมือนแบบว่าเหมือนใหม่จริงๆนะคะ
เหมือนใหม่นะครับผมนี่
ค่ะ
เห็นไหม รวมมาถึงนี่เบาะคนขับนะเดี๋ยวให้กล้องได้ดูนะครับผมเบาะข้างคนขับเห็นไหมฮะ
เบาะยังตึงๆอยู่เลย
ใช่จะมียับยับนิดๆหน่อยๆเห็นไหมปีกเบาะข้างนู้นฝั่งนู้นนะครับผมกับเบาะคนขับตัวเนี้ยนี่ เห็นไหมจริงๆเบาะคนขับเนี่ยเป็นเบาะที่ใช้งานเยอะที่สุดนะเบาะคนขับตัวนี้นะครับผมก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ตึงฟองน้ำอะไรไม่ได้ยับไม่ได้อะไรเลยยังเข้ารูปอยู่เลยนะครับผม
ค่ะพี่บอย
มีเพียงหนังแตกนิดๆหน่อยๆแต่เชื่อไหมครับลูกค้า
ค่ะ
จัดให้เลยโตโต้คา ทำเบาะหนังแท้สเปคโรงงานให้ใหม่ทั้งคันครับ
ทั้งคันเลยใช่ไหมคะ
ทั้งคันย้ำว่าทั้งคันครับ7ที่นั่งในทั้งคันแผงประตูฝาเก๊ะทำให้ใหม่หมด
ค่ะ
นึก feel ดิ ทำสีให้ใหม่ ได้สีใหม่ไปใช้นะครับผมแล้วสีไม่ต้องไปกังวลนะเราใช้สี
ใหม่ๆเลย ค่ะ
2K นะลูกค้านะครับผมแห้งช้าเต็มระบบทั้งสีแล้วก็แลกเกอร์มาตรฐานเดียวกับโชว์รูมอีกนะครับผมพวกรถซุปเปอร์คาร์รถอะไร
ค่ะ ก็ใช้สีนี้
นิยมใช้กันนะครับผมนะ เห็นไหมเรายอมจ่ายเพิ่มเพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุดโอ้โหคุณสมบัติไม่ต้องมาพูดถึงนะครับผมทนทานแลกเกอร์เขาจะแข็งนะครับผมสีมีความฉ่ำเงากว่า
ค่ะ ค่ะ
สี 1K นะครับผม
แล้วก็เบาะพี่บอยก็ทำให้ใหม่อีก
อ้าวก็ถึงบอกหนังแท้สเปคเดียวกับโรงงานด้วยทำให้ใหม่ได้สัมผัสกลิ่นหนังใหม่ๆ
ค่ะ
feel แบบเบาะยังไม่เคยมีใครนั่งเอาคิดอ่ะสำหรับคันนี้นะเฉพาะคันนี้นะครับผมนี่พรมกระดุมอะไรมีให้เรียบร้อย
ค่ะ เรียกได้ว่าขับออกไปไม่ต้องทำอะไรแล้วกันแล้ว <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวดู ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับนะครับผมนี่ มาดูกันต่อนะครับคอนโซลหน้าสวยงามนะครับผมช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับ จะมีพวงมาลัยนี่เดี๋ยวหุ้มหนังให้ใหม่อีก
ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นสภาพการใช้งานเนาะ
ทั้งคันไปเลย นะครับผม ทั้ง หุ้มพวงมาลัยให้ใหม่ทั้งวงนะครับผมทั้งวงเนาะทั้งวงนะครับผมตัวนี้ก็เกิดจากการใช้งานผิวของเขามีการลอกนะครับผมเนาะเดี๋ยวตัวนี้ทำให้ใหม่นะครับผม
ค่ะ
อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องทำแล้วนะครับผมนี่ทำแทบเอาจริงแทบหมดคันเอาเดี๋ยวมาดูเรื่อง body กันต่อนะครับ นี่ ด้านข้างนะครับผม
ค่ะ
confirm ให้เลยนะครับผมคันนี้ ไม่เคยเคาะซ่อมทำสีแต่อย่างใดอาร์คเดิมซีลเดิม
ค่ะ
นะครับผมนี่พวกสีสติกเกอร์เนี้ยไม่มีมาเหลื่อมล้ำนะครับผมเห็นไหมฮะซับในเดิมทั้งหมด นะครับในเรื่องของ body นี่ก็ลูกค้าก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะ
ค่ะ
ครับ คันนี้จัดอยู่ในรถเกรด A มาดูด้านท้ายกันครับ เห็นไหมอย่างเงี้ยอาจจะมีการทำสีฝาท้ายมามันจะมีความสว่างกว่ากันชนเห็นไหม
ค่ะอันนี้ถ้าพี่บอยไม่บอกคือ
นิดเหลื่อมล้ำนิดหน่อย ดูไม่ออกใช่ไหมดูไม่ออกเข้าใจนะครับผม
ออมก็แทบ ดูไม่ออกค่ะ ต้องสังเกตจริงๆพี่บอยพูดเนี่ยถึงจะสังเกต
นี่แหละครับถึงบอกว่าเราทำเพื่อความเนี้ยบจริงๆนะครับผมทำเพื่อ
ค่ะ
ให้มันเนี้ยบเพื่อ
คือเราไม่ปล่อยผ่านแน่นอน
ใช่ครับนะครับผมเนี่ยเห็นไหมดูด้านหลังเนี่ยส่องไปเลยตั้งแต่เนี่ยผ้าหลังคาคน อะไรเรียบร้อยจริงๆนะครับผมถึงจะเป็นสี
ค่ะ
ครีมสีอะไรก็สีเทาก็ยังดูโอเคอยู่นะครับมาดู body ด้านท้ายนะครับผมนี่ เห็นไหมฮะน็อตฝาท้ายไม่มีขยับอาร์ค ตรงนี้เห็นนะ มีอยู่แล้วก็ตรงนี้นะครับผม
ค่ะ
ปกติเลยอันนี้ รถทุกคันเป็นแบบนี้นะครับผมซ้ายขวาต้องเหมือนกันนี่ฝั่งขวาน็อตไม่มีขยับเหมือนกันนะครับน็อตไม่มีขยับเหมือนกันนี่อาร์คเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่มีอยู่ครบนะครับผม
เรียกได้ว่าเดิมๆ
เรียบร้อยแล้วดูผิวของพวกนี้เนี่ย พลาสติกต่างๆเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลย
ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ
ใช่นั่นบอกว่าไม่ค่อยได้ไม่มีการบรรทุกของไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะอันนี้ก็เนียบดีอยู่แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ค่ะ
ด้านหลังเดิมแถบขวาเดิมห้องเครื่องเดิมมาดูแถบซ้ายกันนะครับ แถบซ้ายถ้าเป็นในเรื่องของสีก็อย่างที่บอกนะครับผม ถ้าแบบ บุบคูด ริ้วรอยแบบเข้าเนื้อต้องเคาะต้องโปเนี่ยไม่มีนะครับทั้งคันไม่มีนะครับผมนี่จะมีลักษณะอย่างนี้ขัดออกด้วยนะ
ค่ะ เล็กๆค่ะ
ตัวนี้ก็ขัดออกนะครับผมเห็นไหมฮะ จุดเล็กๆนี้นะครับ อย่างอื่นคือเก็บเพราะว่าเราต้องการให้มันเนียบซะมากกว่านะครับผมอื่นๆไม่มีอะไรในเรื่องของสีนะครับผม
ค่ะ ให้ลูกค้าได้ feel ป้ายแดงไปเลย
ใช่อ่ะมาดูในเรื่องของ body กันต่อนะครับ ขวาก็ต้องเหมือนกับซ้ายนะนี่ นะครับผม อาร์คประตูเห็นไหมฮะ <coughs> นี่ อาร์คอยู่ครบหมดนะครับผมไม่มีการเคาะซ่อมทำสีแต่อย่างใดในเรื่องของซับในรวมถึงบานประตูต่างๆด้วยนะครับก็ ไม่มีการเคาะซ่อมทำสีนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนประตูอะไรเงี้ยไม่มี confirm ได้เลยหลายคนอาจจะมีความสงสัยว่าอ้าว
ค่ะ
บอย confirm อย่างเดียวเลย <laughs> จริงหรือเปล่าอะไรลูกค้าไม่ต้องไปกังวลนะครับในเรื่องของ
พี่บอยพูดจริงหรือเปล่า
body นะครับผมเราจะมีการ ตรวจสภาพนะครับผมจากบริษัท
ค่ะ
กู Inspection นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทกลางเนาะเป็น
ค่ะพี่บอย
ที่เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมด้านการ inspection ตรวจโครงสร้างรถยนต์นะครับผมสภาพรถยนต์นะครับผมเขาก็
ค่ะ
มาทำที่ไทยนะครับผมตรวจล่วง344 จุดด้วยกันนะครับผมซึ่ง
รอบคัน
สถาบันการเงินไฟแนนซ์ให้การยอมรับนะครับผมอันนี้ไม่มีซีซัวอยู่แล้วตัวนี้เราก็มีใบ cer ออกให้กับลูกค้าเหมือนกันลูกค้าสามารถมาขอดูได้นะครับผมไม่ต้องเสียเงินนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับลูกค้าพาช่างมาดูได้มาทดสอบมาลองขับได้นะครับผมนำรถไปเช็คศูนย์ได้นะครับผมยินดีนะครับผมเท่านั้นยังไม่พออีกนะครับเรายังมีระบุในสัญญาให้ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมรับซื้อคืน
ค่ะ อ่า ค่ะ
100% นะครับผม
ค่ะพี่บอย
เห็นไหม
เรียกได้ว่ามั่นใจได้เลย
ครับผมเนาะก็
ค่ะ
ถือว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะ เป็นปี 16คอยดูเดี๋ยวเก็บงานเสร็จเหมือนมือหนึ่งเลยเหมือนป้ายแดงเลยคอยดูเลยครับ
ค่ะ จริงค่ะ น่าใช้มาก
<laughs> นะครับผมคุ้มค่าอย่างมากๆนะครับผมใครสนใจก็นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปลองขับกันด้วยนะคุณน้องไปลองขับเพื่อดูเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับผมการทรงตัวต่างๆว่ามีอะไรต้องเก็บงานเพิ่มเติมจากนี้อีกไหมนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลาไปเลยครับครับตอนนี้ก็
ค่ะ ค่ะ ได้
เข้ามาอยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ รถมีติดเครื่องเสียงมาด้วยนะเห็นไหม ใส่จอ Android มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่มีติดลำโพง Twitter Focal นะครับผมนี่
ค่ะ อันนี้ก็ลูกค้าก็ได้ไปเลย
ได้ไปเลยครับได้แบบนี้เลยนะครับผมนี่เครื่องเสียงใช้งานอะไรได้ปกตินะครับผมอ่ะ
ค่ะ
แอร์เย็นเนาะ โอเคระบบต่างๆนะครับผมกระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ปกตินะครับผมประตูสไลด์ไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้
ค่ะ
เปิดให้ดูกันนะครับผมทั้งสองฝั่งเนาะเห็นไหมฮะ ไฟเพดานต่างๆอะไรใช้ได้พวกนี้จริงๆแล้วก่อนที่ลูกค้าสมมติลูกค้าจองรถกับเราไว้ใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถเรามีการตรวจเช็คระบบต่างๆให้ใช้งานได้แบบสมบูรณ์ทั้งหมดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผม
เช็ครอบคัน
แต่นี่เรารถเข้าใหม่มาเราก็มีการเช็คว่ามันต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเหมือนที่เรากำลังจะไปลองขับกันนี่แหละ
ค่ะพี่บอย
นะครับผมว่าเราต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากการเดี๋ยวลองดูนะจอดอยู่กับที่เข้าเกียร์อันนี้กล้องหลังใช้ได้งานได้ปกตินะครับผมนี่ใส่เกียร์ถอย รถไม่มีกระตุก
ค่ะ
เห็นไหมเดินหน้ารถไม่กระตุกไม่กระชากไม่สั่น
ค่ะ
นะครับผมถือว่า ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์อยู่ในสภาพปกติสมบูรณ์ดีเพราะปกติบางคันเนี่ยที่แบบใส่เกียร์แล้วมีการกระตุกพอใส่เกียร์แล้วเหยียบเบรกไว้รถมีการสั่นอย่างเงี้ยเพราะว่าเครื่องเขามีการฉุดเกียร์อยู่เครื่องทำงานโหลดลงมามีการสั่น
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับผมแต่อันนี้ไม่มีสั่นเลยก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมเดี๋ยวไปลองขับขี่กันนะครับผมในส่วนของ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างต่างๆนะครับ จากการลงจาก บนล็อกที่เราถ่ายกันเมื่อกี้นี้ก็มีความสูงต่างระดับอยู่พอสมควรนะครับผมรวม30 เซนก็ ตะแคงลงมาเมื่อกี้ก็การบิดเดียวของรถโชคเชิกอะไรเงี้ยไม่ดังนะครับผมเนี่ยตกหลุมตกร่องน้ำเนี่ยที่เราขับมาไม่ได้ตกหลุมขับผ่านร่องน้ำนะครับผมเนี่ย
ค่ะ
รอยต่อของถนนอะไรเงี้ยก็ถือว่าเงียบนะครับผม
ค่ะ
นี่เดี๋ยวขึ้นระนาดขึ้นหลังเต่าดูอีกนะครับผมเนี่ยเห็นไหม เนี้ยก็ เงียบดีนะครับผม
ถือว่า smooth มากค่ะ
ครับ ไม่มีเสียงของความผิดปกติแทรกซ้อนเข้ามาแล้วกันนะครับผมเนี่ยแหลกพวงมาลัยเงียบนะครับ ไม่มีดังคอกแคกคอกแคกไม่มีเข้ามานะครับ นี่ นะฮะ ขึ้นอีกหนึ่งระนาดก็เงียบดีนะครับผมอัตราการเร่งดีนะเดี๋ยวลองดูนะครับเกียร์ เดี๋ยวซิ่งกันเลยนะครับผมนั่งกันดีๆนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นี่ไม่อืดนะไม่อืดนี่เปลี่ยนเกียร์แล้วก็ถือว่า
ค่ะ
smooth ดี นี่เปลี่ยนอีกแล้วนะครับผม smooth นะเดี๋ยวลองปาดซ้ายปาดขวาดูนะเปลี่ยนเลนดูนะครับผมนี่ถือว่าไม่โยนไม่ย้วยนะครับผมรถมัน ไม่โยนนะครับแล้วก็ เนี่ยนะการทรงตัวปล่อยมือเหยียบเบรก เบรกดีไม่ดิ้นไม่สู้เท้านะครับผมนะ
ค่ะ
แล้วก็ ซ้ายดู kick down นี่ก็โอเคนะครับผมตอบสนองดีนะครับอันนี้โอ้ยขับในโหมด eco ด้วยนะยังซิ่งขนาดนี้ได้นะครับผม
โอ้ ค่ะ
นี่โหมด eco นะครับผม โอเค นี่ปิดโหมด eco ไปแล้วนะครับผม <coughs> ก็ถือว่า ปกติดีนะครับผมยางไม่ดังลูกปืนล้อไม่หอนนะครับผม
ค่ะ
เนาะ โอเคเลยถือว่าถ้าใครได้คันนี้ไปนะครับผมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม confirm ให้เลยนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ครับ
ค่ะและหลังจากที่เราได้ลองขับกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่บอย
ครับผมก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับผมช่วงล่างดีนะครับผม
ค่ะ
คือพูดง่ายๆจะบอกว่าขับแล้วมันรู้สึกให้ความฟิตความ firm นะ
ค่ะ
กำลังเครื่องดีนะครับผมอัตราการเร่งดีนะครับเกียร์เปลี่ยน
ค่ะ
smooth นะครับผม kick down อะไรเงี้ยมาติดเท้าดีนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
rack พวงมาลัยลูกหมากบูทปีกนกอะไรพวกนี้ไม่มีเสียงของความผิดปกติแทรกซ้อนขึ้นมาให้เราได้เห็นนะครับผมยางเงี้ยลูกปืนล้อไม่ดังยางไม่หอนนะครับผมถือว่า
ค่ะ ก็คือพร้อมใช้เนาะ
พูดอย่างเงี้ยอย่างที่บอกครับใช่ พร้อมใช้นะครับผม
ค่ะ
นึกภาพตามเลยคันนี้คุณได้ไปคุ้มมากนะครับผม
อืมค่ะ
ได้สีใหม่ได้ 2K นะสีแบบ 2K ด้วยทั้งคันได้เบาะหนังใหม่หุ้มพวงมาลัยใหม่สีล้อแม็กใหม่ยางก็ใหม่ใหม่หมดเลย
ค่ะ
<laughs> ติดป้ายแดงนี่เป็นรถป้ายแดงเลยนะครับผมอ่ะใครสนใจเป็นยังไงติดต่อเข้ามา
ติดปะ <laughs> จริงค่ะ ค่ะ ก็แล้วอย่างที่พี่บอยบอกว่าคันนี้จะมีการเก็บสีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้จะแล้วเสร็จประมาณวันไหนคะพี่บอย
วันที่ 20เดือนสิงหาคม
วันที่
2568 นี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครดูแล้ว อยากจะสนใจอยากจะมารีบมาจับมาจองไว้ก่อนนะ
ค่ะ ก็มาได้เลย
ยินดีนะครับผมมาได้ทุกขั้นตอนการผลิตของเราหรือจะบอกเอ้ยเบรก
พี่บอยทำจริงหรือเปล่า
สีไม่ต้องทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยินดีนะครับผม
ได้เลย
สามารถเข้ามาทดสอบมาลองขับได้นะครับ
โอเคค่ะค่ะและสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจับจองคันนี้นะคะกับ Toyota Alphard 2.5 SC Package ปี 2016 สีขาวคันนี้นะคะก็ราคาก่อนเก็บงานนะคะอย่างที่แจ้งเลยเราเปิดราคาที่ 1,399,000 บาทค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางโตโต้คาร์ของเราคือมี warranty หลังการขายให้คุณลูกค้าด้วยนะคะในเรื่องของเครื่องยนต์และเกียร์นะคะเราก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าเราดูแลตั้งแต่ ต้นจนแบบว่าหลังการขายด้วยนะคะก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ 0837777747 หรือ 0837777757 ค่ะหรือใครมีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะออมกับพี่บอยขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ